สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ทุกๆท่านวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเวลาประมาณ หกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับหลังจากที่ผมได้ปลูกแตงโมบริเวณนะครับ ในหลุมตรงนี้ครับ ยังไม่เกิดครับผ่านไปประมาณ สามสี่ วันนะครับยังไม่ได้เห็นวี่แววว่ามันจะเริ่มขึ้น วันนี้ผมก็จะได้นำข้าวโพดนะครับได้ มาปลูกแซมแตงโมนะครับเนี่ยเป็นข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดขาวหวานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เห็นแม่แกปลูกทุกปีก็เลยซื้อมาปลูกเพราะว่าเมล็ดพันธุ์พวกนี้เป็น จี เอ็ม โอ นะครับเราต้องซื้อเขาตลอดนะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าความเสียเปรียบของเกษตรกรเรานะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปลูกเองได้นะครับ วิธีการปลูกของผมก็เหมือนเดิมครับเทคนิคง่ายๆครับก็ใช้ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงแช่ไว้ครับ ใส่ลงไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อปลูกผมก็จะปลูกระยะห่างประมาณสัก หนึ่งศอกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับต่อหนึ่งเมล็ดนะครับประมาณนั้นแหละนะครับเราจะไม่ได้ใส่หลุมละสองเมล็ดเพราะว่าผมก็ได้ไปดูงานมาแล้วนะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราปลูกสองเมล็ดมันจะเกิดการแย่งสารอาหารครับก็คงจะต้องปลูก ห่างกันหนึ่งเมล็ดหนึ่งเมล็ดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลูกยังไงนะครับ วิธีการก็คือ ร่องตรงนี้ที่ยกขึ้นนะครับฝั่งด้านซ้ายที่ริมริมตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นแตงโมนะครับ ริมตรงนี้ แล้วก็ในร่องตรงนี้ผมก็จะปลูกข้าวโพดลงไปเลยนะครับวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ อ้าวหนึ่งเมล็ดครับ หนึ่งเมล็ดก็แค่ฝังลงไปเลยนะครับแล้วก็กลบใช้ดินกลบลงไปครับ ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ครับ หลังจากนั้นครับห่างกันประมาณสัก หนึ่งศอกนะครับโดยประมาณนะครับ ก็จิ้มลงไป เขี่ยๆลงไปเพราะดินมีความชื้นอยู่แล้วครับ นี่ครับ เมล็ดครับเอาลงไปเลยครับ ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ เมื่อข้าวโพดขึ้นนะครับ เมื่อข้าวโพดขึ้นร่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นร่องที่เรา ปล่อยน้ำใส่นะครับ นี่ครับร่องที่ท่านเห็นตรงนี้เราจะปล่อยน้ำใส่ไปเลยนะครับ ปล่อยน้ำใส่เสร็จแล้วเราจะไถกบร่องอีกครั้งหนึ่งนะครับไถกบไถกบ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นร่องเล็กๆใส่น้ำเทแบคทีเรียสังเคราะห์แสงลงไปแล้วก็ ให้ฮอร์โมนไข่ลงไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับตอนนี้ผมคงจะต้องปลูกก่อนเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวคงจะสายก่อนที่จะไปโรงเรียน นะครับอันนี้ก็เวลาเล็กๆครับประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ละวันก็มาปลูก พืชผักทางการเกษตรก่อนที่ผมจะไปโรงเรียนต่อไปสวัสดีทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับ